ยิ้มหน่อยละ
โอเคผมคนเดียวเลย
สวัสดีค่ะ แมงตับเต่า Channel เด้อค่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเป็นตากล้องให้ก็ได้
สิพาเอฟ ซี มาเบิงเจ้านิกเด้อค่ะ เพิ่นหยอกกันแล้วเพิ่นก็เมื่อยเด้อค่ะเนี่ย
ถ้าถ้าอย่างนี้ได้ จะเอาไง เอาแบบไหน
นางเฮ็ดล็อกเล็กล็อกเล็กล็อกเล็กเด้อค่ะ
ผมไปยืนเอา
เพิ่นเมื่อยเพิ่นเด้อค่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวผมผมเป็นตากล้องให้
<laughs>
เดี๋ยวคุณหนีบหนีบสายไม้เอาไว้
นี่นิก
ตอนนี้แสงกำลังสวย
เบิ่งเพิ่นนะเพิ่นเมื่อยเพิ่นเด้อค่ะเนี่ย
เดี๋ยวผมเอาให้เขา
อ้วนจ้ำม่ำเด้อค่ะ เพราะว่ายามเช้าเพิ่นได้กินอัน ปิ้งไก่ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ก็พี่ปีนนะ
นี่เด้อค่ะ เพิ่นเมื่อยเพิ่น เพิ่นเมื่อยเพิ่นเพิ่นก็นั่งเซาแหบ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 เด้อค่ะ
รุ่นอะไรเนี่ย
โอ้ยยังใช้ไม่ได้เลย
เดี๋ยวเอา เอาโป้มันไม่รองรับ
นี่หมู่เพิ่นเด้อค่ะนี่หมู่เพิ่นที่เพิ่นหยอกกันนะ
มันไม่รองรับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆก็ได้เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆ
เจ้าดำเด้อค่ะนี่
เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆดีกว่าเนาะ
อืมถ่าย
นี่ค่ะ
เออถ่ายใกล้ถ่ายใกล้
ใกล้ดีกว่า เพราะว่า oppo มันไม่รองรับซัมซุงไง
นี่นี่ค่ะไปหยอกกันอีกแล้วเด้อค่ะนี่
เอาแบบนั่งไหม
อ๋อ
มักกันหลาย
เอาแบบนั่งเล่นกับนิกกี้ป่ะ
นี่ค่ะ
ในนิกกี้อยู่นะเนี่ย
นี่ค่ะ
ไม่เป็นไรดีกว่าเดี๋ยวแต่
เพิ่นมักหยอกกันเด้อค่ะนี่นะ
ขอบคุณแบบคนที่แบบ
เพิ่นคือสิเมื่อยเลยเด้อเพิ่นย่างสิกลับบ้านเลยเด้อค่ะนี่
เอางั้นนะเอางั้นนะ
ต้องสัมภาษณ์ไม่หน้าไม่ได้หรอกหน้า
นี่เด้อค่ะ
พูดไกลๆก็ได้ยิน
นี่ค่ะ
อ๋อเออจริงๆนะมันก็ดีอ่ะได้ยินอยู่นะ
เมื่อกี้เห็นเราได้ยิน
นิก
ได้ยินอยู่นะแต่ว่า
นิก
ก็อย่างว่าไกลด้วย
นี่ อันนี้ผู้สาวเพิ่นเด้อค่ะนี่
เราต้องยืนแบบใกล้ๆนะ
ฮะ ผู้สาว เจ้านิกเป็นผู้บ่าวเด้อค่ะ เจ้านิก เจ้านิกเป็นผู้บ่าว
มันมันมันได้ยินแน่ใช่ไหม
ฮัลโหลฮัลโหลลองลองลองอะไรก่อน ไปยัง ไปยัง
อันทั้งพุ่นก็เป็นวิว ที่อันทางบ้านปูเด้อค่ะคุณ ทางบ้านปูทางบ้านลุงพลเด้อค่ะคุณ เพิ่นกำลังสิพากัน เฮ็ดงานค่ะ ปลูกต้นไม้เด้อค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองลอง test ก่อน test
สวัสดีครับผมจากกรีแบ่งปันรอยยิ้ม
นี่ค่ะ เพิ่นกำลังพากันปลูกต้นไม้เด้อค่ะลุงพลค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
นี่ค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เพิ่นขยายต้นไม้ปลูก ข้างๆบริเวณที่เพิ่นสิสร้างอันปูเด้อค่ะเนี่ย เพิ่นสิปลูกข้างๆคลอง
เออได้อยู่นะเออ
ได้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 
สิปลูกข้างๆคลองเด้อค่ะ
oppo ดีจังวะ
โอ้นี่มันได้
เออมันแน่นอนจริงว่ะ
นี่เจ้านิกย่างมาหาผู้สาวเลยเด้อค่ะนี่นี่
นิกกี้นิกกี้
ไงวะเนี่ย
นี่ผู้สาวเพิ่น นี่เด้อค่ะผู้สาวเพิ่นค่ะนี่
อ่ะมานี่ก่อนดิ กลับกลับยังไง
นี่ค่ะผู้สาวเพิ่น
กลับยังไง กี่ลงวิดีโอแล้วอะ อ่ะไปเอานิกกี้มาก่อนจะได้เข็นเฟรม
นิกกี้นิกกี้โอ้ยนิกกี้อย่ามาแบบนี้
สิบเอ็ดแปดบวกเว้ย
นิกกี้นิกกี้ มานี่มานี่กับเรามานี่ ได้ยังไม่ต้องเอาดีกว่า
มามาเลยมาเลย
นี่น้องจักกีค่ะน้องจักกีสิเล่นนำอันเจ้านิกเด้อค่ะกับ
สวัสดีครับผมจักรีแบ่งปันรอยยิ้มนะครับผม
ผู้สาวเจ้านิกเด้อค่ะนี่ นี่เด้อค่ะ
ตอนนี้ผมก็ต้องมาขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่แบบที่แบบคนติดตามคนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งบ่ เออกับผมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่แบบยังติดตามกันนะครับ
นี่นะคะ
เพราะว่า
เพิ่นก็ไปสัมภาษณ์กันอยู่ทางพุ่นเด้อค่ะ
เรื่องที่แบบ หมอปลา ลุงพลป้าแตนพี่น้ำฟ้า ผมขอเป็นกลางนะครับ ผมรัก และเคารพทั้งสองฝ่ายนะครับ เพราะว่าพวกเขาไม่เคยทำอะไรให้ผมเกลียดไงทำไมผมต้องไปเกลียด ตอนนี้ผมกำลังโดน
เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งทางพุ่นเด้อค่ะ
คือโจมตีเรื่องไม่เป็นเรื่องเนาะ เรื่อง
นี่ค่ะ
ไร้สาระมาก ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจนะครับโอเคจบบ๊ายบาย
ยามเช้าบรรยากาศงามเด้อค่ะ วิวก็งามเด้อค่ะ
สั้นจริงๆไม่ถึง
กี่นาที
นี่ค่ะ
นาทีเลยอยากจะยื้อให้มันถึงนาทีหรอก
เอาใหม่เอาใหม่
เอาเอาอันนี้เอาอันนี้เอาเอามันมีไอ้นิกอยู่
บรรยากาศ นี่ผู้สาว ผู้สาวเจ้านิกมาพี่แล้วเด้อค่ะนี่
เอา อี พี สอง
นี่ค่ะ
ได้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 
อี พีหนึ่ง อ่า อี พี หนึ่งไป
เออเพราะว่ามันมันสวย
มันมีไอ้นิกอยู่มาเมื่อกี้ไฮไลท์เลย
อันนี้ก็ช่องแม่อันช่องยายแคทเด้อค่ะนี่
เป็นไฮไลท์เลยแหละ
เพิ่นยืนถ่ายอยู่หันเด้อค่ะ ยายแคท ชาแนลนะคะ
ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ บ้านกกอกนะครับข้างหลังก็คือบรรยากาศวิวนะครับ วิวคือแบบดีมากครับทุกคน คือแบบวิวสวยมาก
นี่เจ้านิกก็นำผู้สาวไปแล้วเด้อค่ะนี่
นี่คือภูเขา ภูเขาล้อมรอบนะครับประมาณวันที่ยี่สิบห้านะครับผมจะกลับอุดรนะครับทุกคน ก็คง มาใหม่อีกทีนะครับผมเราจะกลับยังไงก็
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แมงตับเต่านี่เด้อค่ะ
เบอร์พี่นิกนะครับผมก้อนละเก้าสิบบาท ติดต่อไปที่ ไอดีไลน์แม่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ติดต่อไปที่ ไอ ดี ไลน์แม่นะครับ